เมรีคัมภีร์ลูกสาวปูพงษ์สิทธิ์เฮิร์ตหนักแชร์โพสต์เศร้าส่อแววเลิกแอมมี่ เกิดอะไรขึ้นเมรีคัมภีร์ลูกสาวปูพงษ์สิทธิ์แชร์เพลงโพสต์อกหักถี่ยิบสื่อความรักระหว่าง แอมมี่เดอะบอททอมบลูจืดจางโยงคำใบ้ปริศนาเพจดังนักร้องศาสตร์สีนอกใจแฟน วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมรีคัมภีร์หวานใจหนุ่มแอมมี่ชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์ และลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนักร้องดังปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์โพสต์ข้อความสื่อความหมายแปลกความว่าด้วยความที่ตอนนี้ถ้ามีช่วงว่างเมื่อไหร่เราก็จะเศร้าซึมทันทีเราเลยพยายามหาไรทำอยู่นาน แล้วจบที่นั่งวาดรูปตอนนี้ได้มาเกือบสิบรูปละสงสัยอกหักครั้งนี้จะได้งานอาร์ตเอ็กซ์หนึ่ง งานนี้ชาวเน็ตไฮไลท์ตัวโตๆที่คำว่าอกหักอย่างพร้อมเพรียงกัน สังเกตว่าเมรีและแอมมี่ไร้รูปคู่กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว โดยก่อนหน้าแอมมี่เป็นหนุ่มที่พ่อปูไม่พึงใจนักในตอนแรกด้วยชื่อเสียงเรื่องความคาสโนวา แต่ความวัวไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกอย่างต่อเนื่องเมื่อเพจเพจดังเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด ออกมาจุดประเด็นว่ารอบนี้กูไม่เกี่ยวนะแต่อีกี้มันเอาอีกแล้วมันเปิดประเด็นไปพาดพิง นักร้องศาสตร์สีนอกใจแฟนผู้หญิงคิดว่าความดีจะหยุดคนเจ้าชู้ได้ แต่สุดท้ายไม่ไม่ต้องมาถามกูว่าเขาคือใครไปถามอีกี้ขยี้ข่าวไปฟ้องมันค่ะ แยกทำชาวเน็ตสืบกันยกใหญ่ว่าจะใช่คู่นี้หรือไม่ พอไปส่องเฟซบุ๊กสาวเมรีก็แทบเอามือทาบอกเพราะเห็นเจ้าตัวพร่ำเพ้อแต่เรื่องเศร้าๆอาทิ โพสต์ status ว่า You chose lust when you deceive me and you regret it but it's too late แปลได้ว่าคุณเลือกความปรารถนาของคุณขณะที่คุณหลอกลวงฉัน และคุณจะเสียใจแต่มันก็สายเกินไปแล้วต่อมาแชร์เพลงเศร้าชื่อ You Lost Me ของคริสติน่าอากิเลรามีเนื้อหาทำนองทนมานานพอแล้ว ผู้หญิงคนนั้นชนะแล้วความรักที่เรามีสลายหายไปหมดแล้ว ชักไม่แน่ใจแล้วสิว่าความสัมพันธ์ของเมรีและแอมมี่เป็นอย่างไร คงต้องรอฟังคำตอบจากปากของทั้งคู่เอง หากมีความคืบหน้าแอดจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนทราบทันที